สวัสดีค่ะพบกับเจเจกันอีกเช่นเคยสำหรับซีรี่ย์โดนใจวัยรุ่นสมัยโน้น เอ๊ะ นานไปไหมสำหรับยุคเจเจซีรี่ย์เกาหลีที่ตีตลาดในไทยที่ดังเปรี้ยงปร้างเป็นพลุแตกนั่นก็คือเรื่องแดจังกึมจอมนางแห่งวังหลวงในปี 2546 แล้วก็เจเนี่ยหันมาเข้าครัวตามซีรี่ย์เรื่องนี้เลยนะคะสำหรับแดจังกึมเนี่ยแหมใครเป็นเหมือนเจเจกันบ้างล่ะคะแต่ว่าเรื่องแดกได้หรือไม่ได้นี่ก็อีกเรื่องนึงนะแต่ยังไงก็ทำเองกินเองยังไงก็กินได้อยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้นางเอกลียองเอแม่ครัวจอมนางแห่งวังหลวงแม่ก็คือแม่กาลเวลาฆ่าเธอไม่ตายเลยทำอะไรความสาวความสวยของเธอไม่ได้เลยจริงๆตอนนั้นก็มีการให้สัมภาษณ์ลงบนนิตยสารที่ถามถึงเคล็ดลับความงามของเธอแต่เธอก็ตอบแบบสวยๆอะนางเอกอะนะอ๋อคือออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำให้เยอะๆมากกว่า3 ลิตรก็จะดีมากๆเลยค่ะเพื่อผิวที่ชุ่มฉ่ำเจก็จัดเลยจ้ากระดกน้ำแดกเป็นถังๆจนหน้าบวมตัวบวมไปหมดแล้วเนี่ยแถมกินอะไรก็ไม่ลงเลยเพราะอิ่มน้ำซะก่อนหน้าก็ยังไม่เด็กลงเลยเอาเป็นว่าอยู่ที่หนังหน้าของแต่ละคนนั่นนะคะอุ๊บ แต่เรื่องกินของหวานเนี่ยทำให้หน้าแก่นี่เป็นเรื่องจริงนะคะมีผลการวิจัยออกมาแต่ว่าบางคนเนี่ยที่แดกหวานได้แดกหวานดีนี่ก็ยังหน้าเหมือนเด็กม.ปลายอยู่เลยอะสรุปมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนั่นเองนะคะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในทั้งการออกกำลังกายอาหารการกินการพักผ่อนการใช้ครีมบำรุงต่างๆที่สำคัญนะคะถ้าทุกอย่างเอาไม่อยู่ก็โบกหน้าไปเลยค่ะรอดทุกสถานการณ์แต่ก็ต้องดูเบอร์รองพื้นสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแจ้ไม่เตือนแต่ถ้าเกิดต้องการความสวยสั่งได้แล้วก็คงจะต้องพึ่งมีดหมอซะแล้วล่ะค่ะทุบทีเดียวจบจะด้วยวิธีไหนก็ตามความปลอดภัยของตัวเองก็ต้องมาก่อนเรื่องศัลยกรรมเนี่ยเจ้ไม่แอนตี้แบบไหนสวยเอาที่สบายใจเลยจ้าดังคำที่บอกว่าทำบุญชาตินี้สวยชาติหน้าแต่ทำนมทำหน้าสวยชาตินี้นะจ๊ะ กลับมาที่ลียองเอแม้ตอนนี้เธอจะมีลูกแฝด2คนลียองเอในวัย50โอ้โหแม่เจ้าคุณพระคุณเจ้าเธอสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะแม่สมัยก่อนนู้นใครเป็นแฟนตัวยงซีรี่ย์เรื่องแดจังกึมนี่ก็เม้นมาบอกเจ้ข้างล่างกันบ้างนะคะแต่ก็ไม่ต้องบอกอายุนะคะอุ๊บไว้ <laughs> และอีกเรื่องหนึ่งที่โดนใจวัยรุ่นในสมัยนู้นนั่นก็คือเรื่อง Princess Hours เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาที่ความรักของเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเลยแต่ว่าดันจับพลัดจับผลูมาเป็นพระชายาขององค์รัชทายาทลีชินแล้วต่อมาก็เกิดเป็นความรักของเขาทั้งคู่ขึ้นซึ่งซีรี่ย์เรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะกลับไปดูตอนไหนก็ฟินกับความน่ารักกุ๊กกิ๊กกระหนุงกระหนิงหัวใจแถมพระรองของเราก็น่ารักจิ้มลิ้มซะเหลือเกินแต่บอกตรงๆนะคะว่าเจ้เชียร์ทีมพระรองมากกว่าเพราะพระเอกนี่ก็เย็นชาโคตรๆแล้วตอนนี้นะคะก็มีข่าวที่จะรีเมคซีรี่ย์เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าใครน่าจะได้มาเป็นนักแสดงนำของซีรี่ย์เรื่องนี้ใครมีตัวเลือกในใจก็เม้นมาเมาส์กับเจเจข้างล่างเล่นๆกันหน่อยนะสำหรับเจเจก็มีเด็กนักแสดงที่โดนใจนั่นก็คือสำหรับบทพระเอกเจก็ขอเสนอชื่อพักบอกอมดีไหมหรือจะเป็นคิมซูฮยอนหรือจะเป็นคนนี้เลยลีมินโฮ แม้ว่าพวกเฮียเฮียเนี่ยจะเลยวัยมานานแล้ว แต่ว่าหน้าของเฮียก็ยังได้อยู่นะ กับเด็กม.ปลายอ้อๆไม่ก็เป็นหนุ่มน้อยหน้าหวานชาอึนวู ที่ซีรีส์เรื่อง True Beauty ก็ดังเปรี้ยงปร้างเป็นพลุแตกเช่นกัน โอ้ยแต่ละคนนี่งานดีซะเหลือเกิน ในใจเจ้ก็มีเยอะซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าเจ้เสนอเพียงเท่านี้ละกันคุณผู้ชมล่ะคะเล็งใครไว้ ส่วนนางเอกหน้าใสแก่นโกะเจก็ขอเสนอชื่อไอยูซูจี คิมจีวอน ชินเซคยอง คิมโกอึน คิมยูจอง นี่อีกนิดนึงใกล้จะหมดล็อตนางเอกแล้วนะคะเนี่ย แต่ทุกคนที่เจ้บอกมานี่คือเคยเล่นเรื่องบทแก่นโกมาได้ฮาแล้วก็น่ารักมาก แล้วก็ถึงตาคุณผู้ชมที่จะเสนอชื่อนางเอกบ้างแล้วล่ะค่ะว่ามีใครอยู่ในใจก็เม้นกันมาใต้ล่างนี้นะ ส่วนในเรื่องของความปังปุริเย่เป้ปัวปัวก็ต้องมาตามลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะทำลายสถิติความปังจากต้นฉบับไปได้ไหม เพราะรีเมคถ้าไม่ดัดแปลงจากต้นฉบับก็อาจจะยากที่จะดึงดูดความสนใจที่ชวนฟินอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นเรื่อง Mr.Queen ที่ดัดแปลงมาจากเรื่อง Go Princess Go บันทึกรักข้ามภพย้อนเวลาไปเป็นฮองเฮา ในเรื่องนี้นางเอกก็เจ้าเล่ห์แล้วก็โคตรจะอึมเลย สายเดี่ยวด้วยไม่ธรรมดา และสำหรับทางฝั่งพี่เกาก็เอามาดัดแปลงเป็นซีรีส์ Mr.Queen ก็กวาดเรตติ้งไปอย่างถล่มทลาย กับความฮาให้กับทุกเพศทุกวัย แถมผู้หญิงยังเข้าไปอยู่ในร่างของผู้ชายอีก เนี่ยมันพีคความฮาก็ตรงนี้แหละค่ะ แถมตอนจบก็ยังสร้างออกมาได้ทำให้คนดูเนี่ยฟินๆกันไปตามๆกัน สมกับที่รอดูอย่างใจจดใจจ่อมาจนถึงตอนที่ 20 แถมยังเพิ่มตอนพิเศษให้ฟินกันเข้าไปอีก แต่ก็แอบสงสารหรือเสียดายเชฟบงวันนิดหนึ่ง แต่เฮียก็น่าจะมีความสุขของเขาแหละเนาะ ให้เฮียเขาได้แอลผู้หญิงสมใจเฮียเขาจะดีกว่า ไม่งั้นได้เป็นนายเอกโดนใจสายวายแน่ๆ แต่จะแบบไหนก็ตามก็โดนใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน แต่ยังไงจบแบบนี้ก็แฮปปี้ดีที่สุดแล้วล่ะ ซึ่งเจก็หวังว่าการรีเมคของซีรีส์เรื่องเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา จะสร้างปรากฏการณ์ความฟินให้กับทุกๆคนนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เจก็ขอแนะนำให้ไปรอดูกันได้เลย ก่อนที่เวอร์ชันรีเมคจะมากันนะคะ อาจจะเป็นซีรีส์ที่นานหน่อยแต่ก็จะฟินจิกหมอนแน่นอน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็มาเม้าท์มอยกับเจเจข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ว่าใครคือพระนางในดวงใจของทุกคน ในเรื่องเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา หรือใครยัง move on กับซีรีส์เรื่อง Mr.Queen ไม่ได้ก็อย่าลืมเม้นต์มาเม้าท์มอยคุยแก้เหงากันได้นะคะ ได้ข่าวว่าทางพี่วิวเนี่ยกำลังจะมีพากย์ไทยออกมาแล้วนะ รับรองความฮาความฟินกันแน่นอน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้ากับความฟินในซีรีส์เรื่องต่อๆไป จะเป็นเรื่องไหนกันนั้นก็อย่าลืมกดติดตามรอเอาไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย